ฉันได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดีเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้ว่าความกังวลก็คือความกลัว และเป็นการไม่ไว้ใจตนเอง ดังนั้นฉันจึงเพียงแต่จำไว้ว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของความไม่สบายใจของฉัน ในบางอย่างที่ฉันคุ้นเคย ฉันขอบคุณที่เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ปล่อยวางมันเสีย เมื่อเวลาที่ฉันเกิดตกใจ อะดรีนาลีนฮอร์โมนก็ถูกขับออกมาเพื่อปกป้องฉันจากอันตราย ฉันพูดกับความกลัวว่า ฉันประทับใจนะที่อยากจะช่วยฉัน จากนั้นฉันก็กล่าวคำยืนยันกับความกลัวว่า ฉันได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดีเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา ฉันรับรู้ความกลัว แล้วก็ขอบคุณความกลัว แต่ฉันไม่ให้ความสำคัญอะไรกับความกลัวนั้น